ถือเป็นสาวที่รักในเสียงดนตรีค่ะสำหรับฟ้า ชัญษรสาครจันทร์มิสไทยแลนด์ยูนิเวิร์สปี 2554 ที่จับอูคูเลเล่คู่ใจขึ้นโชว์เพลงในเทศกาลไทยแลนด์อูคูเลเล่เฟสติวัล 2012 ที่รวมพลคนรักอูคูเลเล่มาอยู่ในงานเดียวกัน งานนี้ฟ้า ชัญษรเล่นอูคูเลเล่ให้ได้ฟังกันถึง 4 เพลง เรียกเสียงปรบมือจากแฟนๆที่มาให้กำลังใจเยอะเลยค่ะ
ค่ะชอบมากๆอยู่แล้วค่ะเสียงมันน่ารักเสียงมันให้ความรู้สึกถึงว่าเราไปพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อยากเชิญชวนทุกคนนะคะหันมาเล่นดนตรีกันนะคะโดยเฉพาะอูคูเลเล่นะคะเป็นดนตรีที่เล่นง่ายนะคะสามารถทำเป็นงานอดิเรกได้นะคะแล้วก็ เป็นความสามารถพิเศษนะคะแล้วก็ทำให้เกิดความผ่อนคลายด้วยนะคะ